เคยสงสัยไหมว่าเรือดำน้ำที่ดำดิ่งอยู่ใต้ทะเลลึก สื่อสารกับโลกภายนอกยังไง ในเมื่อคลื่นวิทยุปกติ แทบจะทะลุผ่านน้ำทะเลลงไปได้เลย นั่นแหละคือความท้าทาย จริงๆ แล้วเรือดำน้ำมีเทคนิคหลายอย่างในการสื่อสาร วิธีที่ใช้บ่อยคือ คลื่นเสียงความถี่ต่ำหรือ อี แอล เอฟ คลื่นพวกนี้มีความยาวคลื่นสูงมากทำให้สามารถเดินทางผ่านน้ำทะเลได้ไกล แต่ข้อเสียคือส่งข้อมูลได้ช้ามากๆ ช้าขนาดไหนน่ะเหรอ ลองนึกภาพว่าส่งข้อความสั้นๆ อาจต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วถ้าต้องส่งข้อมูลเยอะๆ หรือต้องการความรวดเร็วล่ะ คำถามดี วิธีการหนึ่งคือการใช้ทุ่นลอย ทุ่นพวกนี้จะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อรับส่งสัญญาณวิทยุกับดาวเทียม หรือสถานีภาคพื้นดิน แล้วค่อยส่งข้อมูลกลับไปให้เรือดำน้ำอีกที นอกจากนี้ยังมีระบบที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่น การใช้เลเซอร์สีเขียว ซึ่งสามารถทะลุทะลวงน้ำทะเลได้ดีกว่าแสงสีอื่น แต่ก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องระยะทางอยู่ดี ดังนั้นการสื่อสารของเรือดำน้ำจึงเป็นเหมือนการผสมผสานเทคโนโลยีหลายอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลจะถูกส่งถึงกันได้ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคใต้ทะเลลึก และนั่นก็คือความลับที่ทำให้เรือดำน้ำยังคงเป็นสุดยอดแห่งเทคโนโลยีที่น่าทึ่งจนถึงทุกวันนี้